สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้ น้องนัทสิเอาหัวอาหารแมวพี่น้อง มีทั้งหมด สอง สี่ สี่ถุงพี่น้องสี่เอาหัวอาหารแมวไปให้สาวอ้นเด้อจ้า แม่น้อยเพิ่น มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้ออั่น เอาส่งเงินมาให้แม่น้อยซื้อหัวอาหารแมวพี่น้อง ได้สี่ถุง แม่น้อยก็ซื้อมาตั้งแต่เช้าพู้นแหละน้องน้องนัทก็ยังบ่ได้เอาไปส่งจักหน่อยน้องนัทสิย่างเอาไปส่งพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มีสามเอ้ยมีสี่ถุงพี่น้อง นี่ สิเอาไปส่งสาวอ้น แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเพราะว่าเพิ่นกำลังก่ออยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังก่ออยู่หน้าบ้านและบ่าวอุ้มกับสาวนางเพิ่นก็มาช่วยพี่น้อง พากันกินข้าวแล้วกันเมื่อกี้นี้พี่น้องสาวนาง เฮ็ดอันก้อยปลาแล้วก็ต้มปลาแล้วก็หมกขี้ปลาพี่น้องเอ้ย ส่วนแม่น้อยกับน้องทองไปพะลานไปเกี่ยวข้าวพี่น้องน้องนัทค่ะอยู่เฝ้าเรือนเป็นหมู่กับพ่อหวันแล้วก็กับน้องปิ่นพี่น้องน้องปิ่นอยู่เทิงเรือนค่ะ สิเอาไปให้สาวอ้นเลยนะจ้า แมวจักคือว่าเห็นอยู่มื้อเช้านี้แมวพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งว่าสิเห็นเพิ่นบ่ก่อนเห็นแล้วก็สิเอาให้เพิ่นกินแล้วก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยเด้อจ้า ตอนนี้เราสิไปเบิ่งพ่อหวันเฮ็ดเวียกต่อเลยจ้าพี่น้อง อ่าทางนี้ทางข้างนี้ก็ก่อตัน ก่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องร้อยเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้างนี้เนาะพี่น้องเนาะข้างนี้จักสิใส่หยังแหละน้องนัทก็บ่รู้ ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย น้องมิวน้องใหม่ พากันปูสาดนั่งอยู่เลยพี่น้อง สาวนางบ่อุ้มกะ
เรื่องการถ่ายเลย
สาวนาง
เอา สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เขาจะเกี่ยวเขาหรอ
ฮ่า <laughs> สิก่อจำเลยบ่คะพ่อ
จำได้
ตัวนี้เด้บ่ได้ก่อบ่
ดูว่าลูกว่าจะเกี่ยวเขาหรือเปล่า
<laughs> ตัวนี้บ่ได้ก่อบ่ซะพ่อให้มันเย็นบ่
จำเลย เออกระดาษว่าพอดี
<laughs> ไอ้กะนะพี่น้อง
ทาทาทา
ไอ้กะนะ
ทาทา ทาเป็นแค่
ไปดีพี่น้องเข้าบ่ก่อจำเลยบ่ซั่น
อืมทาทาทา ทาทาก่อนนะ
น้องใหม่
สบายดีจ้ะป้าลุง
แต่ดูโลกของลุง
มาโอ้แผนกคนอยู่ลม
พอดีพอวันปวดแอว <laughs> อากระดาษสิมาเปลี่ยนเขาสิเอาหัวอาหารไปหาไอ้สะอุ่นอยู่ในเฮือนผู้บ่
นะ
เอาไปพี่น้องวันนี้ <laughs> ไปกระดาษไปสวยพอวันอ่าซาแปงกับอยู่ชำเนาะคืออย่างเพิ่นเมื่ออันวิละ เมื่อยามร้านเพิ่นพี่น้อง น้องคิตตี้นี่แหละพี่น้อง อ้าวแดดขนาดไหนพี่น้องพี่น้อง
โอ้ย
พาน้องเมฆมานั่งลิ้นอยู่นอก เอาหัวอาหารแมวมาให้ <laughs> เอฟ ซี
บ่เห็นแมวทางนี้
ซื้อให้
เออ สบายดีพี่น้องขอบมุกขอบใจเด้อ
สี่ธงมันมีแต่ธงน้อยก็เลยซื้อแต่ธงน้อยมา
ถุงอะไรนะ
ฮะ
ถุงอะไร
จักเดี๋ยวอีแม่ซื้อมาธงเศร้าพันนี่แหละ
บ่แพงเท่าใดเนาะ
แม่น
แบบใหม่บ่เราซื้อ เอ้า
อัน
บาดนี้คือสิบ่ได้ญาติกินอันป้าอยู่ในโคก
<laughs>
เกลืออยู่ได้แหละมันหัก อันนั้นเนาะมันคือปลาสด
แม่น
สันตชาติ
อันอีหยังไป
สันตญาณแมวเนาะเราเอิ้น
กินอันกินหัวอาหารหลายก็จนว่าแกะติบข้าวก็จนว่าเป็นเอง
อืม
ติบข้าวอันเฮาเมียนอยู่ใน อยู่โต๊ะหาเอาไปหน้าบ้านพู
ในเฮือนนี่ เป็นปลาเป็นกบเป็นติบเขาควายเบิด
แม่น
อือ
จอกตุตื่นขึ้นมาแตกเบิดเงินเฮากะ
โคตรเลย
<laughs>
เขตอันหัวอาหารมันเบิดเนี่ย
เออ มันอยากกิน พานังเมฆมานั่งหลิดอยู่นอกพูพี่น้อง <laughs> บ่เห็นเนาะแมวเนาะ
บ่เห็นมาแล้วนี่
เมื่อวานนี้เห็นอยู่ไปญาติกินกับหมาอยู่หมา
โย
<laughs> ผลกระโหคืนกระโดดใส่คืน แล้วมาใหญ่มาแล้วก็แลนนี้แล้วบัดนี้
มาแล้วหนีมาแล้ว
ยัง โอ้ยไปยังยังฮอนยังบ่เกี่ยวซ้ำกินต้มเป็ดเขาก่อน
<laughs> มันเป็นเกี่ยวจ้า
เออ ตอนหับก่อนนะ
อืมกินเป็ดเขาก่อนละติ
<laughs> อืมพี่น้องเลย น้องนัดจะบ่ได้ไปนำแดด เต็มรถแม่แหละรถเต็ม
นางทองไปบ่
ไปน้องทองไป
อืม บ่ขาดไปเนาะติดแอวตลอดได้
<laughs> อันไกลไปหน่อยพี่น้อง
อืม
เต็มรถและมีเบาอุ้ยเมียลาวแล้วก็สมวยอีแม่แล้วก็ไผสะเวียง อันตัว
อ่าเต็มเลยนี่หด
แล้วก็อันแพงกี้กับน้องทองค่ะก็เต็มเลยหลายๆไปอีกอะ
อืม
พอดีหนังล้างรถไม่ล้างให้พี่น้องเนาะมันฮ้อน
โอ้สิรับอีกแล้วได้
รับเลย แล้วก็หน้าไปสอยอีพออืมก่ออยู่บ่ หลับแล้วพี่น้อง มาอยู่นี่ก็เย็นแท้ๆ
นึกว่าไปน้ำเขาบ่คือเงียบแท้
<laughs>
นึกว่าไปน้ำเขานัดไปก็คือเห็นมาเล่นที่
อยู่เฮือน อาบน้ำแล้วแล้วก็นอนเฮาอะ
ทางนั้นก็เงียบ
เออ ทางนั้นก็เงียบสเปงก็ไปแต่ แต่อันนะผู้บ่เช้าๆผู้บ่
ไม่ใช่ อืม
คือว่าฮอดวิละเลยฮอดแต่ดนๆแล้วเนาะ
โอ้แต่เก้าโมง
อืม
โอ้แต่หกโมง
สาวอ้นดิซะอยู่เฮือนบ่
เอออยู่ห้องพุ่นละ
สาวอ้นก็อยู่ห้องเนาะ มาดินน้องเมฆ <laughs>
หาทงบ่
สี่หรือหา
อืม
สี่ธง
สี่ทง เอ้าคือสิบ่ได้ญาติป้าแล้วล่ะบัดนี้
แมน
แต่คันเอาป้าคุกใส่เขานี่กินกินเลยกินดีดี
ปลาบ่
อืม อันนี้ก็ป้านี่แหละ
ปลาทูอะไรเนาะ นี่ ปลาทูน่าเลยเนาะ โอ้แมวได้กินดีแฮงอะลีเนาะ
อืมเขาเอิ้นอีหยังไงยี่ห้อหยังไง
บ่ฮู้เลยเฮากะ
นัด อ่านว่าจังไดเอ้า
มีโอบ่
เออแม่นแหละ
<laughs>
<laughs> มีโอแม่นแหละ ตัวก่อนนั้น ตัวก่อนน่ะบ่แม่นมีโอได้
อีกแบบหนึ่งตัวก่อนนะ
อีหยังโนยี่ห้อหยังโน
ซื้ออยู่สวรรค์ในตัวก่อนนะมันจึงมีตัวใหญ่นะ มันมีสองแบบดิสะโอนสีผ้าค่ะเด้
อันนี้มีโอเบิดเนาะ ตัวก่อนน่ะยี่ห้อหยังโน ยี่ห้อคือกันกับอันของหมากินน่ะนะ
อ๋อ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
จักสิได้ละถุงมันจักยี่ห้อ
ไป มามีแต่
โอ้ เศร้าควายละอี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 โลด
<laughs> เย็นได้ในนี้ค่ะ พอเป็นห่มน่ะได้เลยพี่น้องเอ้ย
ผัดอูไผ่ผ้าผัดบ่อยากนอน <laughs> ซื้อตั้งแพง
ว่า <laughs>
ผัดแนวนี้ผัดนอนได้พี่น้องเลย
สบายสบาย
อืม ผัดอูไผ่ผ้าผัดแนวมันไกวเองเฮาบ่ได้ไกวหั้นนะ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยากออกมันเป็นอะไร
เออ <laughs> อยากออก <laughs> ว่าอยู่นี่พอดา
เออ
นั่งให้กลัวอยู่
อ่ะรับ เห็นป่ะ
รับ
เออ ซื้อเสียเงินละละพี่น้องเอ้ยนั่นก็ได้
<laughs>
ซื้อสามพันกว่าบาทเกือบสี่พันปุ๊
แม่นโอ้ยจะหน่อยอีกหน่อยนึง อีกจะหน่อยบางเถื่อบางเถื่อคันติดอยู่นี่เลยเจ้าได้มาอยู่รถในนี่ค่ะ เย็นนะสันเนาะ
มันก็ทำบ่ว่าแล้วนอนแนวนี้เสร็จมันก็บ่ได้ซื้ออูอันนั้นนะแพงบ่แพง
แม่น
คิดว่าไกวไอ้นั่นแหละมันสิอยู่นะเจ้าของสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังได้สำบายได้ความคิดนะ คนบ่อยู่ซะ ผัดยังมาให้อยู่แนวนี้นั่งไกวแนวนี้
เออ ปงลงปุ๊บเลยหูเหมือหูเหมือโตเลยอ่ะอื้ออื้อหายเลยได้
บ่อยู่บันไดอู่นี่อยู่อยู่แบบอยากนอนแห้งๆอ่ะอยู่
อยู่นี่แหละมากเลยเพิ่นนะพี่น้อง <laughs> อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks เด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อจ้า
บ๊ายบาย